วันนี้จะพาไปชม Elio Del Nest อุดมสุขใกล้ BTS อุดมสุขนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.09 ล้านบาทเท่านั้น เดี๋ยวต่อจะพาไปชม 1 ห้องนอนกับ 2 ห้องนอนนะครับ ห้องแรกที่จะพาไปชมนะครับ จะเป็น 1 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตึกนะครับ เข้าไปก็จะขึ้นลิฟต์ไปเจอตัวห้องนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็น 1 ห้องนอน 31 ตารางเมตรนะครับ fully furnished เลยครับ ห้องนี้จะเป็นห้องชั้นสูงชั้น 27 นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่เพียง 3.09 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ วิวสวยงามมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ส่วนกลางจัดเต็มขนาดนี้ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มอีกด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องนอนก็จะมีเตียงและตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับผม ถัดไปจะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องนอนนี้จะอยู่ที่ชั้น 14 นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 4.59 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผม เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเข้าไปจะเจอครัวปิดนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ เข้าออกสะดวกมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับจะเป็นห้อง living room นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้อง living room ก็จะเป็น corner ด้วยนะครับ ก็จะได้วิวโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ ก็จะเป็นระเบียงที่ face เข้ากับสระว่ายน้ำและส่วนของโครงการเลยครับ สวยงามมากๆเลยครับ เรียกได้เป็นวิวที่สดชื่นมากเลยครับ ส่วนด้านในจะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับสำหรับ 2 ห้องนอน 52 ตารางเมตร ห้องนี้ Master Bedroom ใหญ่มากครับ แล้วก็จะมี Walk-in Closet ด้านในด้วย แล้วก็จะมีตัวห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับ คุ้มมากๆเลยครับ อยากจะเชิญเพื่อนๆมาดูนะครับ ที่นี่ราคาพิเศษมากๆเลยครับผม